สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอาเงิน 5,000 จากรัฐบาลครับแบบ 100% ผมคิดว่าน่าจะได้แบบ 100% แน่นอนครับ เชื่อผม ทำตามสูตร ก็อันดับแรกกันเลยนะครับก็เข้า www. เรา เดี๋ยวนะเราไม่ทิ้งกัน .com เข้าไปครับนี่ใน Google นะครับแล้วก็มาเลือกนี่ครับเราไม่ทิ้งกัน .com เข้าไปปั๊บ นี่เจอหน้านี้ครับรัฐบาลเขาบอกว่าแจกทุกคนครับไม่ต้องกลัวได้หมดสำหรับคนที่ ทำอาชีพเขาเรียกอะไร อาชีพแบบอิสระพวกฟรีแลนซ์ทั้งหลายครับไม่มี ประกันสังคมหรืออะไรเงี้ยปุ๊บพอเข้าอย่างนี้ปุ๊บเราก็กดลงทะเบียนชดเชยรายได้ครับปั๊บ นี่ครับดำเนินการไม่สำเร็จไม่เป็นไรครับอย่าไปท้อแท้นี่ย่อหน้าก่อน อย่าไปท้อแท้กดปั๊บนี่ครับปั๊บไม่สำเร็จครับไม่สำเร็จไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรรัฐบาลบอกให้ครับให้แน่นอนได้แน่ ได้แน่นอนไม่ต้องกลัว ไม่จริงไม่จริงมันไม่หลอกลวงเราหรอก ไม่จริงอย่าไปเชื่อ เดี๋ยวไม่สำเร็จ อะไร มัน ได้อยู่ได้ยังทนได้ยังทนได้ยัง ไปต่อเนื่องครับต่อเนื่องมันต้องได้ มันให้เราแน่เขาบอกอย่างนั้นนะเขาว่าอย่างนั้นไม่รู้ว่าเหมือนแข่งเกมโชว์เหมือนเกมโชว์นี่จัด ไปสู้สู้เราต้องสู้ครับเราต้องสู้วินาทีนี้คนไทยทั้งประเทศต้องแย่งกัน แย่งกันยังไงก็ต้องได้ผมต้องได้แน่วันนี้เอาแม่งเอาแม่ง เอาสู้ครับสู้สู้สุดใจไม่กูไม่ไหวแล้วกูไม่ ไหวแล้วเฮ้ย